สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกับผมและก็น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีกั้งนะครับวันนี้เรากินกั้งสดๆนะครับกินกับซีฟู้ดเนาะ โอ้โหคุณผู้ชม
เยอะมากเลยอะ
หลายตัวมากนะครับ
เต็มถาดเลย
แต่กั้งนี่แกะยากนะทุกคนดูดิ มันคมเด้เนี่ยมันคมนะ ต้องระวังนะ
กินมะจางสมาทำได้หรอ
อ่ากินไม่เป็นอีก
โอ้
ดึงอย่างนี้
เดี๋ยวเป็นด้วยอะ
<laughs> เละเละหมด
เอาได้อยู่โอ้ โอ้
นี่นี่นี่มันต้องนี่นี่นี่ดึงดึงอย่างนี้นี่นี่พี่จำได้
ทำยังไงทำยังไง
จับหางแล้วก็หลอกดึงอีอีอี
ทำไมตัวผมมันสั้นเลยหน่อยเดียวอะ
นี่ ตัวหนึ่งมันไม่ใช่มีเนื้อเยอะ
เนี่ย
เออแต่กันนั่นแหละ มาคุณผู้ชมซีฟู้ดเดี๋ยวด้านหลังครับผมลองลองชิมดู
ไม่คาวนะ
มันข้าวมัน
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
ไม่มีไหม
สดสดสด อือหือ เป็นยังไง
อืม หวาน เนื้อสดแล้วก็หวานมาก
อืม อือหื
อืม
อเข้าใจแล้วทำไมเขาชอบกินกั้งกัน
แต่มันกินยากนี่แหละคุณผู้ชม แกะไงนะผมแกะตอนนั้นแล้ว มันมันมันแบบ
แต่คนดังแก้วเป็น
มันจะหลุดออกมาเป็นนั่นนี่เลยอ่ะ เออแกะงี้
เริ่มเริ่มได้แล้วพี่เกม
ได้ไหมเริ่มชำนาญขึ้น
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เออนี่ขาดครึ่งเลยครับผม
นี่มาละมันมาละ เอา ถ้าถ้ามันสุกนะถ้ามันสุกผมรู้วิธีแกะ
หมดเลย
มันต้องหักตรงกลาง
จะได้ อืม
ถ้าถ้ามันสุกนะแต่ไม่สุกมันเละหน่อย แกะยาก
เละตามเละทุกคนอืม อืมมันต้องเป็นตัวแล้วอืม
อันนี้อ่ะครึ่งตัวกัน
อืม
อืมจะอร่อย
อร่อยมากหวาน
หวาน
อืม มาครับคุณผู้ชมกินด้วยกันครับผม
บีบกินไม่ได้ไง
กั้ง มันมีกั้งกระดานอีกนะกั้งกระดานตัวใหญ่ๆเคยกินแล้วนนท์เคยกินแล้ว
เป็นแบนๆกั้งกระดานอ่ะ
ใช่ อันนั้นก็อร่อยแล้วมีไข่
อันนี้กั้งกระเด็นเนาะ
อันนี้กระเด็นกระดอนมาเนี่ย
เขาเรียกกั้งตั๊กแตนอ่ะนะ
เหรอโอ้ทำไมเก่งอ่ะ
ใช่ ตั๊กแตนเจ็ดสี
ทำไมเก่งอ่ะ
มันจะมีแบบว่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้ด้วย มันอยู่แถวชายเลนอ่ะเคยเห็นไหมพี่เกม
เคยเห็น
กั้งตั๊กแตน
ตั๊กแตน
โอ้ย
แต่แกะยากเหลือเกิน
อร่อย
มันจะมีไข่อีกนะที่ไข่ไข่เห็นไหม เนาะทุกคน ที่เขาเอามาดองน้ำปลา
แกะยากหน่อย
เราแกะไม่เป็นเองแหละ
ถ้าเราแกะไม่เป็น
นี่แหละเนาะคนเหนือคุณผู้ชม
อยู่สูงอ่ะ
บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะบ่ฮู้เรื่องเนาะ
ใช่แล้ว
<laughs> แกะบ่จางเนาะกินบ่เป็น อืม นี่อ่ะเละนิดนึง
โอ้แต่อร่อยมาก
ว้าว แซ่บมาก
กว่าจะล้นลงลุ่มอยู่หรอ ได้ได้พี่เกมตัวนี้สวย
มันนุ่มไปเลยอ่ะ เนื้อมันไม่ค่อยมีเยอะ มันจะมีแต่เปลือก
กลัวเละ
ครึ่งตัวเลยฮะครึ่งตัวนี่ พี่จำได้ว่าตอนนั้นพี่จับยังไงนะ
นี่ได้แล้ว ทางเกลือมีแค่เนี้ย
แค่นั้นแหละ
กองดอง
หอมแต่อร่อย
แต่อร่อยใช่
ถึงแม้เปลือกจะเยอะแต่อร่อยมาก
อืม กินข้าวส้มตำนี่ลำเลยเนาะ
โอ้ตำ
อร่อยหวาน
เขาถึงว่าตำตำกั้งไง ตำกั้งกั้งดอง
ไม่ขนาดไม่ดองอะไรนะไม่เค็มหวานมาก
ใช่ เนื้อมันแบบไม่ไม่มันมันไม่คาวนะ
ไม่คาวเลย
ไม่คาวแล้วก็แบบ
แค่ดมก็รู้ว่ามันไม่มีกลิ่นเลย
มันมัน
ไม่ได้กินตัวหนึ่ง
<laughs>
สองสามนาทีอะคุณผู้ชม
ต้องมีเวลาแกะคุณผู้ชม
ใช่
ผมก็นึกว่ามันแกะง่ายทีแรกอะผมก็เลยแบบแกะไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยไง
มันตัวไม่ค่อยใหญ่ด้วยไงประเด็นอะ
นี่ อืม
จังไง แซ่บเวอร์เนาะ อร่อยอะ
มัน เนื้อหวานนุ่มมาก แต่หน้าตามันแบบ โห
น่ากลัวเนาะ
มันน่าจะมาจากสมัยดึกดำบรรพ์นะพี่ว่าเนาะ
ใช่
สมัยยุคไดโนเสาร์แล้วก็แบบ พัฒนาการมาเรื่อยๆเนาะ
เหมือนในพวกไอ้นั่นอะ
อืม
อะไรนะแมงดาเหมือนพวกแมงดาทะเลอะ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ มีเกาะมี
หน้าตาแปลกๆหน่อย
แปลกๆเหมือนคนแถวนี้คุณผู้ชม พัฒนาการมาจากลิงอะครับผม
ถ้าหล่อครับโทษทีครับถ้ารายการมันจะหล่อ
<laughs> เออ น่าจะพัฒนาการมาจากลิง ลาอุตังอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้โห
ดำดำเนี้ยเออ
ดูถูกกินเหรอ
เอ้าก็ดูถูกแล้ว ก็ถูกแล้วไง
กินกินดีกว่าอืม ตั้มเลย
เออ
<laughs>
เออเริ่มแกะได้ละ เริ่มแกะเป็นละ
ลูกเงี้ยวกันไกลมาก็ดีพี่เอ็ม เนาะ
เออ เข้าไกลตัดด้านข้างหรือเปล่า
ลูกเงี้ยวกันไกลมาก็ดีอ่ะ
ตัดตัดด้านข้างเนี่ย
เนี่ยนั่นน่ะวางขึ้นนะ
ลองเลย อืม
อืม อืมอร่อย
อืม นี่ อย่างนี้
งั้นเหรอ
อืม ไปด้านข้างอย่างนี้พี่ว่า อ่ะ แกะ
แกะยังไงแกะจากตรงไหนไปตรงไหน
อ่าแกะจากตั้ง
หัวหรือว่าข้างบน
นั่นแหละลืบเอาเลย นั่นแหละ
โอ้ยกินง่ายเลยนี่
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ่าได้ทิกแล้ว
เออ
ตัดตัดทั้งหมดเหรอเหรอไอ้
ผม ผมก็ยัง
ไอ้ตรงนี้มันติดอยู่นิดหน่อย
นี่อยู่ คุ้นๆอยู่ว่ามันเอากรรไกรตัด
โอ้มีเละด้วยเนี่ย
นี่
โอ้โหได้เนื้อเยอะกว่ามากเลย
นี่ไง นี่ไง
นี่
นี่ไงพัฒนาการของลิงครับผม
สลาด
ลิงบอกเมื่อกี้ฉลาดเลยคุณผู้ชมอืม
อืม
อืม แหม
ถึงเป็นลิงก็มี
อืม
สมองที่พัฒนาได้
อืมอร่อยเลย
อืมได้เนื้อเยอะกว่าเดิมอีก
ต้อง
นอกหัวมันมีมันนี่เพียง
มี
แต่ต้องกินสุกน้ำมันมัน ผมว่า
มันจะเลี่ยน
เหมือนมันกุ้งแหละ
อ้าว ง่ายแล้วคราวนี้ไม่ต้องมา นี่ละหาตัวใหญ่ๆอ้วน
เห็นไหมล่ะสมองปราดเปรื่อง
เออ
<laughs> บอกเดี๋ยวได้กินอ่ะคุณผู้ชมสุดยอดไหม
โอ้โหคุณผู้ชม ยอมยอมสมองแบบสมอง
อุ้ยแล้วมีเละด้วย
สมองลิง ลิงดำๆอ่ะ
ไม่มีขนข้าไม่ใช่ลิง
ฮะ
ไม่มีขน
อะไรไม่มีขน
ไม่มีขนแบบว่าปุกปุยตามตัวไง
ไม่มีขนบอกอะ
พี่เกมรู้ไหมคนสมัยก่อนมีหางนะ
เหรอ
ใช่
เหมือนอันนี้ใช่ไหมอะไรนะวานอนเหรอ
คนแบบว่าพวกชายชายบุกยุคหินอ่ะเขามีหาง โอ้ย
พี่ พี่รู้จักกับยุคเดียวครับผม ยุคที่มีคนน่ารักเยอะ
ยุคนี้นะกะ
ๆยุคนี้แหละ
ยุคพี่เกมยังแบบว่าแปลกๆอยู่แต่ยุคนี้มีเยอะ อืม อืม
แกะเลย แกะได้ห้ามกินอ่ะ
อืมโอเค
<laughs>
มันแกะง่ายเลยเนี่ยเราไม่ต้องแบบฉีกอะไรยากเลย
เออ แกะแล้วก็ลืมลืมไว้วางไว้ให้นี่
เนี่ย
วางไว้นั่นแหละ นั่น
อยากกินกันหรอ
อ้าว
<laughs>
เร็วแล้วคุณผู้ชมตอนเนี้ย
แป๊บเดียวเลยเนาะ
เมื่อกี้โอ้โหตอนแรกๆเราไม่รู้ไง
เจ็บมือด้วย
ใช้กรรไกรตัดอย่างนี้ ตัดตัดซ้ายตัดขวา
ใช่
มันก็จะหลุดออกจากกันนะครับผม เนี่ย
โอ้เนี่ย
นี่อ่ะ
ลืมเป็นสติกเกอร์เลยบ่
เออ แม่ทำมีไข่อย่างที่เนาะ
เนื้อมันหวาน
ไข่กั้ง
รู้แล้วทำไมเขาชอบกินหน้าตาแปลกๆแต่อร่อย นี่ นี่คุณผู้ชม
ไข่ตัว
อ่ะ
คอนอ้วน
แน่นๆนะนี่นี่นี่ตัวนี้
คอนอ้วนเนี่ย
ใหญ่ๆเลย คมจริงๆใหญ่
โอ้คุณผู้ชม น้ำจิ้มวันนี้ยังไม่เด็ดพอครับผม
ยังยังไม่สุด
ถ้าน้ำจิ้มเด็ดอีกทีนะคุณผู้ชมมันจะสุดมากครับ
ใช่
อืมยังไม่ได้ตัด
โอ้โหตัวนี้สด นี่ แต่อย่างนี้เลย แกะง่ายเลย นี่
แล้วเขาไปทำอะไรอีก ถ้านอกจากกินดิบแล้วอะ
อืมมันได้หลายเมนูนะจริงๆเพราะว่า
เอาไปนี่นะไปเผาได้ไหม
รสชาติมันใกล้เคียงกับกุ้งอ่ะ
อืม ถ้าเราไปเผาได้ไหมเนี่ย
ได้แหละแต่ต้องเป็นตัวใหญ่ผมอ่ะ หวาน อยากเป็นชาวเลมากเลยอะ หากุ้งหากั้ง
ดู อือหือ ตอนแรกเราแกะมันเป็นเห็นไหมได้นิดเดียวตัวหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เราแกะเป็นปุ๊บ
สบายเลย
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ ตัวหนึ่งเราก็ได้แบบ นี่
ใหญ่เลยนะ
หวาน
แกะเมื่อกี้เละมากเลย
เละมาก นะหมดเหรอ แต่ไม่ทัน
อร่อยของมันอร่อย เอาเอาเอา
จับแล้วก็ตัดดิ
เอาเอา อุ้ยเอาตัวนี้ก็ได้ <laughs> ตัวใหญ่ มันหวานมากเลยนะ
อุ้ย ตกไปแล้ว
<laughs> กำลังรอกำลังขอคำหนึ่งก่อน
เจ้า
อืม
ตัดเร็วๆ
หวานหวานหวาน
ตัวใหญ่นั่น ตัดช้าจังเลย คนตัดเนี่ย ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยครับผม
น่าจะมีกรรไกรสองอันเมื่อกี้
นี่นี่อ้วนๆนี่
ไม่ทันกินกันนะอย่างเงี้ย
อ้วนๆอ้วนๆเนี่ยมันจะหวานๆหน่อย หวานๆหน่อย
ไม่นะ
มันอ้วนใช่
โอ้ยตัวนี้หนักกว่าตัวอื่นนะนี่
ใช่เอาตัวหนักๆอ้วนๆอ่ะเหมือนมันมีไข่ด้วยเออนี่ นี่
คมเดี๋ยวเรากันไง
คนละตัวสองตัวครับคุณผู้ชม
กินยังอ่ะ
มานะ
เอาคำหนึ่งนะ
ตัดช้าจังเลย
อ่า
เอาไปเอาได้
บริการ บริการ
สวย
ตัวขาด
ตัดมา อุตส่าห์เลือกตัวแบบอ้วนๆไปยังตัดขาดอ่ะทุกคน
ก็กิน ก็กินซีนั่นแหละ
กินอย่างเราไม่ได้ตัดเตี้ยเนี่ยเอาตัดแล้วเหรอ
อ่ายังไม่ตัดเหรอ ก็ตัดให้ยิงนึงตะกี้ดู
อ๋อ ลืม ตัดก็
อุ้ยมันมีไข่ปะเนี่ยพี่เกม ใช่ไหม
ตัดก็ไม่ขาดให้หมดมั้งได้แค่นี้ อืม เอาละ
กินยากเลย
เดี๋ยวค่อยไปนั่งกินกันต่อ เดี๋ยวไปปรุงน้ำจิ้มให้แซ่บๆกว่านี้นิดนึงคุณผู้ชม น้ำจิ้มมันไม่แซ่บ
มันตัดข้างเดียวก็ได้เนี่ย
นะ
<laughs> ได้กินเร็วกว่าอีกเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ตัดข้างเดียวเนี่ย
มันก็แล้วอยู่ดีอะ
ไม่ไม่เหลว นี่ได้เนี่ย เหมือนเมื่อกี้เลย เนี่ย ได้เหมือนกันเนี่ย
สองข้างเลย
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันขำอยู่นี่ตัวหนึ่ง ให้แกะแกะให้คุณผู้ชมดูเลย อืมนี่ครับ โอ้ย อืม สุดยอด เปิดขึ้นเปิดขึ้น
ไม่แกะให้บ้างอ่ะ
เปิดขึ้นดอก เดินเด้อ
<laughs> ไม่แกะให้พี่บ้างอ่ะพี่ก็ไม่อยากจะแกะคนเดียวไงเล็บไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่มีเล็บเหมือนกันนี่
ก็น่าจะแกะให้พี่บ้างเด้
เอาสิเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวไปนั่งตัดให้
เออ เออโอเค <coughs> โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินกั้งนะครับผมกั้งเลยนะ
อ่ากั้งตั๊กแตน
ตั๊กแตนใช่ไหม
ใช่
กินกับซีฟู้ดดิบๆสดๆเนื้อหวานนิ่มนะครับผมละมุน ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและหนุ่มฟันหล่อในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
อะไรครับ สวัสดีคัรับ
บ ตัดเลยตัดมา สิบ
Say goodbye คุณผู้ชม
ตัดมาให้หมด